สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเจียร์แกนไร้สาย ยี่ห้อ makita รุ่น DGD800Z นะครับ รหัส Z ตัวนี้นะครับ คือจะเป็นเครื่องเปล่านะครับ จะไม่มีแบตเตอรี่และแท่นชาร์จนะครับ จะเป็นเครื่องเปล่าอย่างเดียว ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับประแจ 2 ชิ้นนะครับ ประแจ 2 ชิ้นนี้ไว้สำหรับถอดใส่ดอกนะครับ ไอ้ดอกเจียแกนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกัน สเปคของเครื่องตัวนี้นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 26,000 รอบต่อนาที ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์ ตัวนี้นะครับคือสวิตช์ on off นะครับ เปิดปิดเครื่อง แกนจับตัวนี้นะครับจะเป็นแกนจับขนาด 6 มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดฟังเสียงของเครื่องให้ดูนะครับ เอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับเสียงของเครื่อง แล้วเราจับนะครับก็กระชับมือนะครับ เดี๋ยวหมุนรอบๆให้ดูหน่อยโอเคปิดเปิดสะดวกนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกเลยโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ